กันบนเวทีแห่งนี้นะคะเพราะว่าทุกท่านนั้น มีสิ่งดีๆมาแลกเปลี่ยนกันนะคะแต่ก็ต้องขออนุญาตว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายเพราะว่าเรามีเวลาอันจำกัดนะคะก็ต้องขอเป็นที่ตกลงร่วมกันกับทุกท่านก่อนว่าเราจะให้เวลาท่านประมาณสามนาทีนะคะที่จะได้นำเสนอและหากว่าท่านนำเสนอเกินไปนั้นต้องขออนุญาตว่าหากแม้ว่าดิฉันจะต้องตัดช่วงจากท่านนะคะก็จะต้องขออนุญาตขออภัยกันไว้ณที่นี้ก่อนนะคะค่ะใน ที่ Good Activities นี้นะคะวันนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดรายการนะคะซึ่งในเจ็ดรายการนั้นก็ครอบคลุมมีทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางอาชีพซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบริโภคอุปโภคแล้วก็เรื่องของหลักสูตรทางวิชาการนะคะตลอดจนสุดท้ายคือการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะเพื่อให้การใช้เวลานี้มีคุณค่ามากที่สุดนะคะดิฉันจะขออนุญาตแนะนำนะคะทาง ท่านแรกนะคะซึ่งท่านเป็นผู้ที่ นำเสนอ best practice ในเรื่องของการใช้เครือข่ายดิจิทัลยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกศนนะคะซึ่งท่านเป็นผู้บริหารค่ะท่านคือท่านผอ.กศน.อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางท่านผอ.ชนิสราพงษ์ชัยค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือสักนะคะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะท่านนำเสนอในเรื่องของการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรการทอผ้าใยกัญชงนะคะท่านเป็นครูอาสาสมัครของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเชียงรายค่ะคือท่านอาจารย์พิสมัยฤทธิ์รักษาค่ะ ค่ะและท่านที่สามนะคะท่านนำเสนอในเรื่องของการแปรรูปปลาร้าก้อนนะคะคือท่าน อาจารย์ฉัตรชัยบัณฑิตครูกศนตำบลกศนอำเภอสำงามจังหวัดพิจิตรค่ะ ค่ะและท่านที่สี่ค่ะท่านนำเสนอในเรื่องของโครงการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นะคะจากสำนักงานกศนจังหวัดพิษณุโลกท่านอาจารย์กิติชัยกิติธาราทรัพย์ค่ะ ค่ะท่านที่ห้าค่ะท่านเป็นครูอาสาสังกัดกศนอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านเสนอในเรื่องผ้าสิ้นหัวแดงตีนก่านท่านอาจารย์กนกรดากอกกอกค่ะ ค่ะท่านต่อมานะคะท่านอาจารย์ท่านนำเสนอในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน e-library สู่ชุมชนคนเมืองจุนรักการอ่านนะคะจากกศนอำเภอจุนจังหวัดพะเยาคือท่านอาจารย์วีนาวงอินบรรณรักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจุนค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ท่านมาจากกศนอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะท่านเสนอในเรื่องของผ้าทอกะเหรี่ยงแม่ทาจากผืนผ้าสู่สายตาเวทีกะเหรี่ยงโลกนะคะท่านอาจารย์ดวงพรกิติกาศค่ะครูกศนตำบลทาขุมเงินค่ะท่านคะทุกท่านจะได้ตอบคำถามสองคำถามนะคะท่านแต่ว่าตอบไปเลยนะคะว่าผลงานที่ท่านทำสำเร็จมาเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรผลงานที่ท่านทำสำเร็จนะคะเป็นอย่างไรแล้วท่านทำอย่างไรจึงสำเร็จ ตามผลงาน ท่านละสามนาทีเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ของกศน.อำเภอห้างฉัตรในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในภาคเรียนที่ผ่านมาเราได้มีการดำเนินการทดลองค่ะเพื่อที่จะพัฒนารูปแบบของการจัดการศึกษาโดยการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนมากที่สุดเพราะเรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาดังนั้นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการดำเนินงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะคะที่ จากการติดตามจากการทดลองพบว่าสิ่งที่เราดำเนินการทำนั้นเป็นวิธีการเป็นผลการดำเนินงานที่มีรูปแบบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้เรียนกศน.นะคะสถานศึกษาของเราได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนโดยการที่จะเราจะมีการประชุมชี้แจงเพื่อที่จะสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจนะคะในการที่จะนำนโยบายสู่การปฏิบัตินะคะมีการวิเคราะห์หลักสูตรเนื้อหารายวิชาต่างๆรวมถึงรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ผ่านมานะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการที่จะต้องวิเคราะห์ครูผู้สอนนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ซึ่งผู้สอนนั้นเองก็จะต้องมีความรู้มีทักษะในด้านของการใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อที่จะกำหนดแนวทางพัฒนาด้วยกันและสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่จะนำสู่ความสำเร็จก็คือการที่จะวิเคราะห์ความต้องการในการเลือกรับบริการทางการศึกษาหรือวิเคราะห์ความต้องการในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นที่เราได้ดำเนินการวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยทางสถานศึกษาของเราได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาค่ะในการที่จะทดลองนะคะทดลองใช้รูปแบบของการสอบรายวิชาเลือกเสรีนะคะแบบออนไลน์นะคะแล้วก็ออฟไลน์คู่ขนานโดยการที่จะสำรวจแล้วก็เตรียมความพร้อมของผู้เรียนก่อนว่าผู้เรียน อยากที่จะเลือกรับบริการทางการสอบแบบไหนนะคะซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็เป็นไปตามระเบียบที่ทางสถานศึกษาและสำนักสำนักงานกศน.ได้กำหนดไว้นะคะซึ่งผลการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นนะคะทำให้เราทราบว่าข้อจำกัดหรือว่าแนวทางการพัฒนาเป็นอย่างไรนะคะเราจึงมีการประชุมชี้แจงเพื่อวางแผนในการขับเคลื่อนนะคะในการพัฒนาในภาคเรียนนี้โดยการที่จะต้องมีในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการรายงานผลการดำเนินงานต่างๆนะคะให้ทุกฝ่ายได้มีการรับรู้และก็กำหนดแนวทางพัฒนาร่วมกันนะคะ ซึ่งคุณครูผู้สอนเองนะคะก็จะมีการแต่งตั้งครูผู้สอนประจำรายวิชา ในภาคเรียนนี้นี่เรามีการ จัดรูปแบบการใช้ห้องเรียนออนไลน์ผ่านระบบ Google Classroom เนี่ยทั้งสามระดับเลยนะคะโดยมีคุณครูผู้สอนประจำห้องเรียนทุกรายวิชานะคะแล้วเราก็มีการสำรวจความพร้อมในการเข้ารับบริการทางการศึกษาของผู้เรียนนะคะว่าคุณอยากจะเรียนแบบไหนนะคะแล้วก็ผอ.พร้อมคณะนิเทศก็จะเข้าอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ด้วยเพราะว่าเราจะได้ช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมนะคะซึ่งจากการดำเนินการ ตรงนี้อะค่ะ เราก็สามารถที่จะนำแนวทางที่เราได้ได้รับทราบข้อมูลต่างๆเนี่ยมาสู่การปฏิบัติที่ทำให้สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้โดยการที่เรามีการออกแบบสื่อการเรียนการสอนนะคะโดยคุณครูผู้สอนเองโดยใช้อินโฟกราฟิกมาช่วยนะคะแล้วก็จะใช้ Google Site นะคะในการที่จะออกแบบแล้วก็สร้างพัฒนาเนื้อหาต่างๆให้มีความเหมาะสม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะครอบคลุมนะคะมีการวิเคราะห์มีการ วิเคราะห์ทั้งผู้เรียนมีการวิเคราะห์ทั้งผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็นำมาออกแบบกิจกรรมนะคะตรงนี้ ก็จะขออนุญาตที่จะจัดกลุ่มที่เหมือนกันนะคะจะขออนุญาตว่าลำดับต่อไปก็จะเชิญทางท่านอาจารย์กิตติชัยกิติธาราทรัพย์เลยค่ะเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานเหมือนกันค่ะเชิญค่ะ
นำเรียนท่านผู้บริหารนะครับในเวลาสามนาทีพยายามผมพยายามสรุปรวบรัดที่สุดนะครับ จะมีข้อมูลในเอกสารในเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับโครงการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในช่วงที่กำลังจะเปิดภาคเรียนใหม่ หนึ่งทับหกสาม ทีนี้แนวนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมันมี Social Distancing ขึ้นมาเราจะทำอย่างไรที่จะมีการจัดการเรียนการสอนโดยการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านผอ.อนันต์คงชุ่มเนี่ยท่านก็ได้มีแนวคิดว่างั้นเราจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์กันดีกว่าจึงได้มีการเรียกประชุมท่านผู้บริหารอำเภอทุกท่านนะครับว่าเราจะดำเนินการในรูปแบบแบบไหนดีรูปแบบในการดำเนินงานจึงออกมาเป็นสองรูปแบบครับคือออนไลน์ Learn with Live นะครับที่แปลว่าดูสดๆกับกับออนไลน์ Learn by Safe Mode ก็คือสำหรับนักศึกษาที่ไม่มีเวลาว่างดูช่วงสดเท่านั้นก็สามารถดูย้อนหลังได้ ทีนี้หลักคิดในการที่ดำเนินการทำอย่างไร ก็คือได้มีการสำรวจครับว่าในภาคเรียนที่ หนึ่งทับหกสาม มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนในรายวิชาใดมากที่สุดนะครับและต้องเป็นวิชาที่ยากด้วย จึงออกมาอยู่ด้วยกันหกรายวิชาครับก็มีคณิตศาสตร์ประถมคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครับภาษาไทยม.ต้นวิชาการเงินเพื่อชีวิตสองวิชาภาษาอังกฤษม.ต้นและม.ปลาย ทีนี้ก็ได้มีการเชิญฝ่ายทะเบียนกับ กลุ่มงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานประชุมกันทุกอำเภอเพื่อมาวางรูปแบบแผนการสอนว่า เราจะให้แต่ละสัปดาห์มีหัวข้ออะไรบ้าง เพื่อให้การเรียนมันครบตามหลักสูตร จึงได้เกิดเป็นตารางการสอนทุกวันเสาร์อาทิตย์ขึ้นตามเอกสารที่ท่านมีอยู่นะครับ ส่วนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราใช้ผ่าน Facebook Live ของสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลกหนึ่ง device ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือ ระบบ Zoom Cloud Meeting เราเผยแพร่สัญญาณภาพออกพร้อมกันสอง Channel สองช่องทางตรงนี้นะครับ โดยมีห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลกเป็นห้องถ่ายทอดสัญญาณนะครับ เมื่อถ่ายทอดสัญญาณไปเนี่ยถามว่าเด็กๆจะเรียนกันยังไง ในระหว่างสัปดาห์วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเรามีช่องทางการสื่อสารกับนักศึกษาด้วยระบบกลุ่มไลน์ จะมีการส่งใบงาน ส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้สถานีปลายทางทุกที่ สถานีปลายทางคือที่ไหน เราได้คัดเลือกกศน.ตำบลที่เป็น ห้า ดี Premium ของแต่ละอำเภอไว้ เป็นจุดถ่ายทอดสัญญาณปลายทางนะครับ ปลายทางก็จะมีจอโปรเจคเตอร์ที่จะฉาย ในส่วนของ Facebook Live กับเปิดระบบ Zoom Cloud Meeting เพื่อเช็คนักศึกษาที่เข้าเรียนได้นะครับสำหรับนักศึกษาที่สะดวกในการที่จะเข้ามาเรียนณกศน.ตำบล สำหรับท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถเปิด Facebook Live ดูในขณะนั้นได้ หรือจะมาติดตามย้อนหลังเมื่อเสร็จภารกิจการงานได้นะครับ การสอนจะเราได้สรรหาครูที่มีความเชี่ยวชาญจากคุณครูในระบบที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในวิชานั้นๆมาสอนนะครับ ถ้าท่านดูภาพไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าในห้องส่งบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ การสอนเราจะใช้เป็นกระดานดิจิตอลครับ เป็นกระดานดิจิตอลที่สามารถเปิด PowerPoint เปิด ทรี ดี แล้วก็สามารถเขียนตรงนี้ไปได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าท่านศึกษาในเอกสารนะคะ เขาใช้ทั้ง on air ออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ ตามที่ท่านอาจารย์ท่านได้นำเสนอไว้ ฝากให้ท่านได้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งละกันนะคะค่ะ จากการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะขออนุญาตนำท่านทุกท่านมาที่การศึกษาต่อเนื่องนะคะ ก็จะขอให้เป็นไปทางท่านอาจารย์พิสมัยฤทธิ์รักษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรการทอผ้าใยกัญชงเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการศึกษาต่อเนื่องเรื่องการทอผ้าใยกัญชงนะคะ ที่ สำเร็จก็คือ เป็นวัฒนธรรมชนเผ่าของพี่น้องม้งนะคะกัญชงนี่คือ พี่น้องม้งนี่คือจะให้ความสำคัญมากเลย คือเขาจะใส่ในงานมงคลหรือถ้าไม่ได้มีโอกาสใส่จริงๆก็คือจะต้อง ใส่ในช่วงที่เกิดหรือไม่ก็คือในช่วงที่ตายนะคะคือต้องได้ใส่สักครั้งหนึ่งเพื่อจะได้นำทางขึ้นสู่สวรรค์อันนี้คือเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อของชนเผ่าพี่น้องม้งเนี่ยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของศูนย์ฝึกเราก็ได้สนับสนุนในเรื่องของหลักสูตรที่ ปกติผ้ากันชงเราก็จะทอผ้าที่เป็นเส้นด้ายไม่มีลวดลายทีนี้เราก็จะ นำลายคือลายของชนเผ่าพี่น้องม้งเนี่ยค่ะใส่ลงไปในลายผ้าทอด้วยซึ่งเราทำหลักสูตรรองรับไว้แล้วนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ งานดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่องก็คือ ด้วยการสนับสนุนของผู้บริหารและก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะซึ่งก็จะมี หน่วยปฏิบัติการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ดอยยาวดอยผาหม่นดอยผาจินะคะ แล้วก็ศูนย์ส่งเสริมเกษตรที่สูงดอยผาหม่นนะคะที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของ การปลูกต้นกัญชงเพราะว่าต้นกัญชงนี่คือเราจะปลูกทั่วไปไม่ได้นะคะก็จะเป็นพืชที่ต้องควบคุมพื้นที่การปลูกอยู่นะคะเพราะว่า เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งสมาชิกเราไปปลูกแล้วก็โดนจับค่ะ ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันจนในที่สุดก็คือก็ชนะนะคะเพราะว่าคือด้วยความที่เป็นประเพณีและวัฒนธรรมของชนเผ่าที่ต้องใช้นะคะแล้วก็เราก็ได้น้อมนำ พระราชสวนีของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ท่านให้สืบสานแล้วก็รักษาประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่านี้ให้คงอยู่สืบไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะรักษาเวลาได้ดีเยี่ยมเลยนะคะค่ะก็ทำหลักสูตรการทอผ้าใยกัญชงนะคะเป็นอะไรที่สัมพันธ์กับวิถีชีวิตของผู้เรียนนะคะแล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นนะคะมาดำเนินการค่ะเชิญท่านต่อไปก็คือทางท่านอาจารย์ฉัตรชัยบัณฑิตค่ะการแปรรูปปลาร้าก้อนค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้บริหารและผู้ผู้ร่วมการรับฟังทุกท่านนะครับ การแปรรูปปลาร้าก้อนนะครับ เป็นพื้นที่ของกศน.อำเภอสามงามจังหวัดนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ พื้นที่ของอำเภอสามงามเป็นพื้นที่ ที่มีปลาชุกชุม มากนะครับคือปลาเป็นวัตถุดิบหลักในการที่เราจะนำมาแปรรูปในการทำปลาร้าครับคือเริ่มต้นเลยนะครับเรานำ ปลามาทำปลาร้าเพื่อผลิตขาย ในตลาดทั่วไป แล้วต่อมานะครับเราได้ รวมกลุ่มกันกับวิทยากรนะครับเพื่อที่จะ พัฒนาส่งเสริมและต่อยอดให้ปลาร้าเราครับสามารถที่จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับ สินค้าของเรา เพื่อให้มีคุณภาพนะครับ สามารถที่จะ พัฒนาต่อยอด ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในการ เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของเราได้อย่างไรก็คือเราเริ่มต้นจากการที่เราเห็นซุปซุปก้อนคนอครับ เป็นเป็นเป็นต้นแบบก็คือเราก็ได้คุยกับท่านวิทยากร พูดคุยกันว่าเราเราจะสามารถที่จะ เปลี่ยนจากปลาร้าที่เราเป็นเป็นตัวตัวอะไรเงี้ยครับมาเป็นปลาร้าที่ก้อนเราสามารถที่จะ พกพาไปไหนได้สะดวกสามารถที่จะจัดจำหน่ายไปยังพื้นที่ต่างๆได้ ได้ง่ายครับ สะดวกในการพกพาแล้วก็จัดส่งนะครับก็เลย เกิดขึ้นมาเป็นปลาร้าก้อนนะครับ วิธีการดำเนินดำเนินงานนะครับเราก็ใช้ปัจจัยในการดำเนินงานคือ พี ดี ซี เอ นะครับในการวางแผนการดำเนินงาน การ ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้มีการประชุม ท่านวิทยากรกับคณะคุณครูว่าเราจะทำยังไงให้สินค้าเรานำผลิตออกมาได้มีมาตรฐาน มีความสะอาดถูกหลักอนามัยเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคนะครับได้รับประโยชน์จากที่เรา ขายสินค้าได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เราก็ได้มีการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายในในการ อาจจะจำหน่ายโดยการขายขายทางออนไลน์นะครับในเพจของ โอ โอ ซี ซี ของกศน.อำเภอนะครับในเพจของปลาร้าสง่าวงในเพจของกศน.ตำบลต่างๆนะครับเพื่อเราจะได้เป็นการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า ไปยัง ทุกที่ในประเทศไทยแล้วก็ มันก็สะดวกในการที่เราจะสามารถที่จะจัดส่งไป ขายใน ยังต่างประเทศได้เพราะว่ามันออกแบบแพ็กเกจมาเพื่อที่ สะดวกในการจัดจำหน่ายครับ
ค่ะ ต่อไปจะมีแบบที่ท่านผอ.มงคลอยากได้เมื่อเช้าไหมคะคือว่าหิวเมื่อไหร่ก็ควักมาแล้วก็ใส่ลิ้นได้เลยนะคะ อาจจะก้อนเล็กลงนะคะ ค่ะก็มาฟังทางเสียงหวานๆบ้างนะคะคือทางท่านอาจารย์กนกรดากอกเชียงแสนค่ะผ้าสิ้นหัวแดงตีนการค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ และนำเรียนท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ค่ะ ตัวแทนของกศน.อำเภอรมเก่านะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ค่ะ ผ้าหัวแดงตีนการนะคะ วันนี้มีท่านรองมาให้กำลังใจนะคะ จะรักษาเวลานะคะ จะพูดถึงสิ่งที่ ผ้าหัวแดงตีนการนะคะ มันของของกศน.อำเภอรมเก่าหรือของอำเภอรมเก่านะคะ มีที่ประสบผลสำเร็จนะคะ เราจะมีต้นทุนอยู่แล้วค่ะ คือภูมินะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือผู้รู้ของเราในสมัยโบราณนะคะ ท่านก็จะทอผ้านะคะ ที่ว่าจะใส่เองนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ ของเรานะคะ ซึ่งจะมีหลายขออนุญาตเชิญนางแบบหน่อยได้ไหมคะ จะได้เปรียบเทียบว่ากศน.ของเรามาพัฒนาในการทำหลักสูตรได้ยังไงนะคะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขออนุญาตเชิญอาจารย์สิริพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือจะได้รู้นะคะว่าเริ่มแรกกศน.อำเภอรมเก่านะคะ เราไปสนับสนุน ตั้งแต่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะมีนโยบายของท่านผู้ว่า ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะผ้าหัวแดงตีนก่านนะคะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ชี้ได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะเริ่ม ค่ะผ้าหัวแดงตีนก่านของเรานะคะจุดเด่นนะคะที่จะไม่เหมือนใครเราจะมีสามส่วนค่ะ นี่คือส่วนหัวนะคะซึ่งเป็นผ้าย้อมนะคะเป็นสีแดงนี่คือตัวสิ้นนะคะนี่คือเป็นลายกล่อมลายสมัยโบราณดั้งเดิมแท้ของเรานะคะซึ่งหลักสูตรที่เราเริ่มทำครั้งแรกที่กศน.ไปสนับสนุนคือลายโบราณเพื่อต้องการอนุรักษ์วัฒนธรรมลายโบราณให้คงอยู่นะคะส่วนตีนสิ้นนะคะของเราจะเป็นค่ะตีนลายขวางนะคะซึ่งเราได้รับอิทธิพลนะคะมาจากหลวงพระบางนะคะซึ่งภาษาลาวบอกว่าขวางแปลว่าการนะคะอันนี้คือวิวัฒนาการนะคะพี่ต้อยอย่าพึ่งนะคะต่อมานะคะเราก็มีการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเป็นหลักสูตรโบราณอีกเหมือนกันนะคะซึ่งนะคะในหนึ่งผืนนะคะของเราจะมีลายนะคะไม่ต่ำกว่าห้าหรือหกลายนะคะซึ่งจะมีลายมัดหมี่นะคะจะเป็นลายเล็กๆลายพญานาคลายขอลายปราสาทลายหงส์นะคะ แล้วต่อมาเราก็พัฒนาจนถึงปัจจุบันนะคะในปัจจุบันนี้นะคะปีงบประมาณนี้นะคะเราจะเป็นลายนำสมัยค่ะซึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะเราจะนำสีสันนะคะเพื่อมาเพิ่มค่ะให้สีสันน่าใส่นะคะมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งนะคะในสมัยโบราณนะคะคนโบราณคนรมนะคะจะบอกว่า ผู้หญิงไทยลมนุ่งผ้าสิ้นหัวแดงตีนการ มวยผม เบียงผ้าแพรผ้าแพรคือผ้าสบายนะคะซึ่งเราจะผลิตเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรามาเรื่อยๆนะคะและก็ณปัจจุบันนี้นะคะนอกจากหมู่บ้านที่เรา เป็นผ้าแล้วนะคะเรายังมีกระเป๋านะคะขออนุญาตนะคะ ไม่เกินค่ะอาจารย์คะ
อีกอีกครึ่งนาทีค่ะท่าน
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าเราพัฒนาโดยการทำหลักสูตรการแปรรูปนะคะกระเป๋าจากผ้าสิ้นหัวแดงตีนการค่ะซึ่งนะคะเราจะไม่ประสบผลสำเร็จไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะผู้รู้จากชาวบ้านซึ่งเป็นวิทยากรของเราเองนะคะครูทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกลุ่มท่านผู้บริหารของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอนะคะท่านผอ.ประภาสโปแรนะคะและก็ระดับจังหวัดนะคะท่านรองดำรินะคะและท่านผอ.ชนกพรนะคะจุธาสงฆ์ค่ะที่ให้คำแนะนำและสนับสนุนงบประมาณด้วยดีเสมอมาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณทางพรีเซนเตอร์นะคะหรือโมเดลลิ่งเอ่อไม่ทราบว่าพอเสร็จจากนี้แล้วงานคืนนี้พอจะมีให้เหลือให้พิธีกรสัก สิ้นไหมคะ ค่ะ ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะลำดับถัดไปเลยค่ะท่านคะผ้าทอกะเหรี่ยงแม่ทาจากผืนผ้าสู่สายตาเวทีกะเหรี่ยงโลกเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าทอกะเหรี่ยงแม่ทาจากผืนผ้าสู่เวทีกะเหรี่ยงโลกนะคะ อัตลักษณ์ของกศน.อำเภอแม่ทาคือรักความเป็นไทยภูมิใจในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าครูกศน.ก็คือตัวดิฉันนะจะสวมเสื้อผ้ากะเหรี่ยงทุกงานทุกอย่าง แล้วก็จะออกบูธออกกิจกรรมทุกงาน เรานะคะมีความภูมิใจในความเป็นผ้าทอกะเหรี่ยง ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นครูชนเผ่า เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงด้วยนะคะ งานส่งเสริมอาชีพ หัวใจสำคัญของงานส่งเสริมอาชีพคือต้องขายได้ เราส่งเสริมอาชีพไปเพื่ออะไรที่ผ่านมาทำแล้วซึมบ่อทรายไปหรือเปล่า หรือว่าทำเพื่อที่จะโชว์ผลงานแค่นั้น คงไม่ใช่ที่ตัวดิฉัน ดิฉันส่งเสริมอาชีพจะต้องขายได้ ผ้าทุกชิ้นที่เราส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน เพื่อให้เกิดเกิดความลดความเหลื่อมล้ำ ผ้าทอกะเหรี่ยง ชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงของอำเภอแม่ทา มีทั้งหมดอยู่ สิบห้า หมู่บ้าน เรามีทั้งครูสสช ก็คือครูพื้นที่สูงนะคะ สิบ หมู่บ้าน ครูพื้นที่สูงสูงของเรานะคะ เราก็ทำการส่งเสริมอาชีพให้เขา คือทุกหมู่บ้านเนี่ยทำผ้าทอกะเหรี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาคือด้วยความเป็นสีหรือว่าลวดลายที่ยังไม่สวยงามมากพอเราจึงได้ทำการหลักสูตรอาชีพผ้าทอกะเหรี่ยงขึ้นมานะคะ โดยการออกบูธออกกิจกรรมหลายๆที่นำความรู้นำสิ่งที่เราไปจำหน่าย แล้วก็สะท้อนกลับมาคือลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยได้แนะนำหรือว่าต้องการความเป็นอะไรยังไงขึ้นมา เราก็กลับมาเล่าสู่ให้กับชาวบ้านที่ผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นการขายผ้าทอกะเหรี่ยงของเราเนี่ยตอนนี้นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าเป็นงานแฮนด์เมด และที่สำคัญจุดเด่นของเราคือมีตัวเดียวชิ้นเดียวในโลก ผ้าทอกะเหรี่ยงไม่สามารถที่จะทำทำซ้ำได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าทำชิ้นนี้แล้ว ถ้าคุณพอใจคุณซื้อไปเลย แต่ถ้าคุณลังเลใจคุณกลับมา คุณอาจจะไม่ได้ผ้าผืนนี้อีกก็ได้นะคะ ความเป็นกะเหรี่ยงของเรานะคะก็คืออัตลักษณ์เราจะมีเรื่องราวบนผ้านะคะ ที่ดิฉันสวมใส่นี่นะคะ ผ้าทอกะเหรี่ยงจะไม่ไม่มีต่อหน้าและไม่มีลับหลัง ซึ่งก็คือด้านหน้ากับด้านหลังจะเหมือนกัน ผ้าทอกะเหรี่ยงจะไม่มีกระเป๋า เพราะเราจะไม่มีปิดบังซ่อนเร้นอะไรใดๆทั้งสิ้น และเราจะโชว์ตะเข็บ บางคนคิดว่าเราทำผิดหรือเปล่า บางคนคิดว่าใส่ผิดหรือเปล่า ผ้าทอกะเหรี่ยงต้องโชว์ตะเข็บนะคะ เพื่อที่แสดงถึงความจริงใจที่อยู่ภายในของเรา นี่คืออัตลักษณ์เรื่องราวที่ทำให้เราขายผ้าทอกะเหรี่ยงของเราได้ราคา จากที่เราสนับสนุนนะคะ ก็คือทอผ้ากะเหรี่ยงปุ๊บเราก็ออกงาน จากนั้น เมื่อมีงานประกวดนางงามกะเหรี่ยงโลก เราก็ได้คัดเลือกนะคะ หญิงสาวชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้าน เพื่อที่ประกวดนางงามกะเหรี่ยงโลกที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าพวกเราอยากจะได้ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะไปติดตามได้นะคะที่บูธแล้วก็อย่างที่ท่าน วิทยากรนะคะได้แลกเปลี่ยนท่านบอกแล้วว่าถ้าเราลังเลเราจะไม่ได้ชิ้นนั้นนะคะเพราะว่าจะมีชิ้นเดียวในโลกนะคะก็ขอเชิญทุกท่านถ้าสนใจนะคะก็ไปติดตามได้นะคะจุดหลักๆก็คือคุณครูนะคะเป็นโมเดลลิ่งให้ด้วยนะคะค่ะสุดท้ายค่ะทางท่านอาจารย์วีนาวงอินค่ะบรรณารักษ์ห้องสมุดของอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเชิญค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ เนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ ในส่วนของกศน.อำเภอจุนนะคะ ในส่วนของกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน e-library สู่ชุมชนคนเมืองจุนรักการอ่านนะคะ ในผลสำเร็จนะคะก็จะประกอบไปด้วยด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของผู้รับบริการที่สามารถที่จะเข้าถึง บริการการอ่านในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ ตามความต้องการตามความสนใจผ่านระบบ e-library นะคะ นอกจากนั้นนี่ผู้ใช้บริการก็ได้รับกระบวนการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้มีทักษะนะคะ และสามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่ในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ แล้วก็สังคมยุคใหม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนในด้านของสองนะคะ ก็คือเป็นด้านของสถานศึกษานะคะ ต้องบอกว่าสถานศึกษาก็มีแนวทางในการปรับพัฒนาในส่วนของโครงการกิจกรรมนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เข้าสู่นโยบายของกศน.วววนะคะ เป็นการผลักดันห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจุนนะคะ ให้เริ่มพัฒนา ให้เป็น Digital Library นะคะค่ะ ด้านที่สามนะคะ ก็จะเป็นด้านของบุคลากรนะคะ ในส่วนของบุคลากรทางการศึกษานะคะ ก็จะได้ในส่วนของได้แนวคิดได้แนวทางการปฏิบัติงานที่ดีนะคะ และนอกจากนั้นก็มีการอบรมพัฒนาในส่วนของด้านเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างต่อเนื่องนะคะและนอกจากนั้นทางในส่วนของบุคลากรทางการศึกษานะคะ ก็ยังมีการทำงานได้กระบวนการทำงานที่ เป็นทีมนะคะ ในส่วนนี้ก็จะรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะ คณะครูบุคลากรนะคะ นอกจากนั้นก็จะรวมถึงไปหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะ ซึ่งก็เราจะเน้นการทำงานที่โดยการมีส่วนร่วมนะคะค่ะสำหรับในด้านที่สี่ก็จะเป็นด้านสังคมและชุมชนนะคะ ต้องบอกว่า ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอจุนนะคะก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้นะคะไปปรับใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในการต่อยอดของในเรื่องของอาชีพหรือว่าการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้นะคะเพราะว่าเราจะมีการปรับกิจกรรมในลงส่วนของกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดนะคะ ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนนะคะเป็นต้นนะคะนอกจากนั้นจะเห็นได้ว่ากิจกรรม ส่งเสริมการอ่านผ่าน e-library นะคะก็ยังเป็นกิจกรรมในรูปแบบการอ่านรูปแบบหนึ่งที่เป็นการเสริมสร้าง เสริมสร้างการพัฒนาสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะทำให้ชุมชนของ ในเขตพื้นที่กศน.อำเภอจุนเนี่ยรักการอ่านมากขึ้นนะคะแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือ สิ่งที่ทำให้ กิจกรรมเรามีความสำเร็จนะคะต้องบอกว่า หนึ่งก็คือมุ่งเน้นการทำงานทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคณะคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการห้องสมุดนะคะประกอบแล้วก็ผู้บริหารคณะครูบุคลากรนะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็มีการเสนอแนวความคิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพื่อปรับและพัฒนาค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะทุกท่านคะน่าเสียดายมากนะคะแต่ทุกอย่างตอบด้วยโจทย์ของตัวเขาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกท่านที่มานั่งนำเสนอบนนี้ท่านได้รับรางวัลนะคะดิฉันก็ขอฝากไว้ว่าการจัดการศึกษาต้องเสวนากับคนทุกคนหลักสูตรสื่อเนื้อหาต้องสรรมาให้น่าสนทั้งสิ่งพิมพ์ดิจิตอลจิตอาสาต้องระดมสิ่งสำคัญต้องเหมาะสมกับบริบทและผู้เรียนพวกเราทุกคนขอสวัสดีค่ะ
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน